สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวคอมพิวเตอร์ที่ซื้อจากร้าน iHAVECPU สาขารามอินทรากันนะครับผม เราสั่งประกอบยกชุดเพิ่มโน่นเพิ่มนี่ก็ประมาณ สามหมื่น จออีก สิบสองเค ได้จอ ทู เค มีอะไรบ้างไปดูกันเลย Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ บอกเลยว่าประทับใจมากครับ หก Core สิบสอง เทรด ความเร็วอยู่ที่ สี่จุดสี่ ใช้เล่นเกมทำงานทั่วไปก็ไหลลื่นไม่มีสะดุดครับ ตัวนี้แนะนำเลย การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti จาก Galax นะครับ ตัวนี้จะเป็น วี แรม แปด กิก นะครับ ใช้คู่กับ ไอ ห้า สิบสอง ศูนย์ เอฟ คือเข้ากันสุดๆครับ ปิดประตูที่ Full เอช ดี ได้เลยนะครับ ตัวนี้ มาถึงเมมบอร์ดนะครับ จะเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ Pro บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี นะครับ เป็นเมมบอร์ดขนาดกลางนะครับ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ตัวนี้ แรมที่ผมอัปเกรดจาก สิบหก เป็น สามสิบสอง นะครับ จะใช้เป็น Corsair VGen นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ บัส ห้าพันสองร้อย ครับผม Storage เอ็ม ดอท ทู Lexar เอ็ม เอ็น หกสองศูนย์ นะครับ อันนี้ความเร็วอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เมกนะครับ อันนี้ใช้งานมาก็ยังเร็วอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ หนึ่ง ปีแล้วครับผม Power Supply นะครับ ผมใช้เป็นตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับ Max เอ หกห้า ดี บี เอ็น นะครับ แปดสิบ พัทบรอนซ์นะครับผม จอผมเลือกใช้เป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับ ชื่อรุ่นโคตรยาวเลยครับ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ทู เค อยู่ที่ หมื่นสองพัน นิดๆ